เราไปดูราคาทองกันค่ะ
ต่อที่ ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท วาย แอล จี Bullion International อยู่ในสายค่ะคุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณธัญมัยค่ะ
คุณพวรรณ์คะทองเราเสียทรงไปยังคะ ราคาทองค่ะ
ก็สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็มีแต่ข่าวที่ค่อนข้างที่จะกดดันราคาทองคำให้ย่อลงมาไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องการสามารถผ่านร่างงบประมาณของอเมริกาซึ่งมีกันในวันอาทิตย์ก็อันนั้นเป็นข่าวกดดันตัวหนึ่งแล้วก็ข่าวกดดันตัวถัดไปก็คือการที่สหรัฐเนี่ยรัฐมนตรีการคลังสหรัฐก็มีออกมาแถลงว่าจะมีนโยบายออกพันธบัตรเอ่อสามเพิ่มเอ่อสามสิบปีเพิ่มซึ่งอันนี้ก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีก
อืม
อืม
ตัวหนึ่งซึ่งทำให้ดอลลาร์แข็งแล้วก็กดดันราคาทองคำแต่ไฮไลท์หลักคือวันพุธ
ค่ะ
พฤหัสที่ผ่านมาคือการประชุมของเฟด
ค่ะ
ซึ่งมีแนวโน้มว่าถึงเศรษฐกิจของอเมริกาในไตรมาสแรกจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ยังคิดว่ายังคงจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสองครั้งในปีนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นเองนักลงทุนก็เริ่มคาดการณ์แล้วว่าถ้าสองครั้งที่จะมีการปรับขึ้นเนี่ยมีไม่เดือนหกก็เดือนเก้าหรือเดือนสิบสองเพราะฉะนั้นเดือนหกข้างหน้าเนี่ยก็มีลุ้นค่ะว่าจะมีการปรับขึ้นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้เอ่อเอ่อดอลลาร์แข็งแล้วก็เยอะทองคำถูกกดดันลงมาค่อนข้างเยอะสุดตัวสุดท้ายก็คือการเลือกตั้งของเอ่อประธานาธิบดีของฝรั่งเศสซึ่งนายมาครองซึ่งเป็นเอ่อเอ่อพรรคฝ่าย เอ่อฝ่ายกลางซึ่งเป็นเอ่อเอ่อไม่ได้ไม่ได้ฝักใฝ่การออกจากยูโรโซน
ค่ะ
ตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นตัวทำให้นักลงทุนคลายคลายความกังวลก็จึงลดการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำทั้ง สามสี่ ตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวกดดันราคาทองคำให้ย่อลงมาแล้วก็กอบกับตัวเลขเศรษฐกิจ ตัวเลขการจ้างงานดีขึ้นก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเองเรามาดูค่ะว่า วันนี้เป็นไฮไลท์สุดท้ายซึ่งนักลงทุนควรจะจับตามองก็คือตัวการจ้างงานนอกภาคเกษตรซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยประกาศออกมาต่ำมากอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
เก้าหมื่น กว่าตำแหน่งแล้วก็คาดการณ์ขึ้นมาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าตำแหน่งถ้าเป็นไปตามคาดจริงหรือสูงกว่า เก้าหมื่น กว่าทั้งสองตัวนี้ก็เป็นตัวซึ่งออกมาค่อนข้างที่จะกดดันราคาทองคำเหมือนกันเราก็เชื่อว่าทองคำมีโอกาสที่จะย่อลงไปต่อเพราะฉะนั้นเราก็มองว่า
อืม อืมค่ะ
เอ่อวันณปัจจุบันเนี่ยทองคำอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ถ้าหลุดจุดนี้ลงไปหลุด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นโลเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
โอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด
อืม
แล้วก็ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ก็มีโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสองร้อยเก้า ก็จะเป็นตัวตัวถัดไปเชื่อว่า
อืม
ถ้าข่าวออกมาตามคาดจริงๆโอกาสที่จะเห็นจะกดดันราคาทองคำเนี่ยมีค่อนข้างสูงแต่ถ้าไม่เป็นไปตามคาด
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ทองคำสามารถดีดกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ได้ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไป test หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า แต่ในช่วงละแวกใกล้ๆเนี้ยข่าวโดยส่วนใหญ่เป็นข่าวที่ค่อนข้าง
ค่ะ ลบ
กดดันราคาทองคำทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเป็น
อืม
มีโอกาสที่จะดีดขึ้นคงไม่ไม่ ดีดขึ้นแรงหรืออาจจะยืนอยู่ได้ไม่แข็งแรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ประเมินว่า ในระยะใกล้เนี่ยเชื่อว่ายังคงเป็น sideway แล้วก็เป็น sideway down อยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าลงมาไปรับได้ไหมคะรับดีไหมคะ
โอ้โห
เออ แถวจุดพันสองร้อยสองร้อยสิบแปดกับพันสองร้อยแปดเก้าเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นรับค่อนข้างใหญ่แต่นักวิเคราะห์หลายหลายกลุ่มก็ประเมินกันว่ามีโอกาสเห็นรับใหญ่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าจะรับจริงๆก็แนะนำนักลงทุนให้เฉลี่ยรับอย่ารับเต็มๆเพราะโอกาสที่จะหลุดมีค่อนข้างสูงยังไม่เห็น
อืม ค่ะ อืม
อืม
ข่าวใดๆซึ่งจะมา support
ซัพพอร์ตทอง
ราคาทองคำให้ปรับขึ้นเลยยกเว้นมี
ค่ะ
อืม
ข่าวเดียวซึ่งข่าวนี้จริงๆมันเป็นข่าวดีสำหรับทองคำเพราะว่า demand ของจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นในปี
อืม
ค่ะ
ปีนี้เริ่มมีการประกาศออกมาว่า demand ของจีนที่นำนำเข้าประเทศจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วก็ถือืว่าเป็น
อืม อ ม
volume ที่ค่อนข้างใหญ่แต่
อืม
เอ่อแต่ราคาเอ่อ demand อันนี้มันเป็น demand ที่ผ่านมาแล้วขนาดมีอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
นี้ราคาทองคำยังไปไม่ได้ไกลเท่า
โอ้
<laughs>
ไหร่
เอ
คุณพวรรณ์แต่ถ้า
ค่ะ
อ
ใครจะขายล่ะคะสมมติถือมาช่วงเดือนเมษาเนี่ยที่มันขึ้นสูงๆโอ้ยไม่ถึงเดือนนะร่วงมาขนาดนี้
ขายไม่ทันแล้วมั้งคะหรือถือไปก่อนยาว
ก็จริงๆอย่าง สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ
ๆค่ะ
การการ เคลื่อนตัวของทองคำเนี่ยมันจะอยู่ในเรนจ์ประมาณสักสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คือกรอบที่ต่ำสุดกับกรอบที่สูงสุดและการแกว่งตัวของทองคำเนี่ยเอ่อที่จับประเมินมาเนี่ยมันจะแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ประมาณสัก
อ่าฮะ ค่ะ
สามถึงสี่ รอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ในระยะ
อืม
หนึ่งปี
รอบรอบหนึ่งก็จะมีประมาณสักเดือนถึงสองเดือนไปแตะต้านแล้วก็แตะแตะรับเพราะฉะนั้นเองจริงๆถ้านักลงทุน
อ๋อ
ยังมองว่ายังสามารถ
ถือ
รับได้อยู่หรือว่าถือคอยได้อยู่หรือว่าถ้าอยากจะเอ่อทยอยขายแบ่งบางพอร์ตออกมาเอ่อลดความเสี่ยงก็ก็น่าก็ก็ทำได้แต่ดิฉันก็ยังมองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะกลับขึ้นไป
เนาะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
test high ที่พันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์น่าจะมีอีกสักรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการการแบ่งทยอยลดความเสี่ยงก็ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งซึ่งเอ่อแล้วแต่
อืม
สายป่านของนักลงทุนแต่ละท่านว่า
อืม ค่ะ
มีกันแค่ไหนแต่เท่าที่ดิฉันเอ่อนั่งดูย้อนหลัง สองสาม ปีเนี่ยการแกว่งตัวของทองคำเนี่ยมันจะแตะต้านแล้วก็แตะรับเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ รอบก็คือไปทำไฮแล้วก็ย่อลงมาไปทำไฮอย่างสาม
ค่ะ
สองปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่เปิดไปทำแตะไฮเนี่ยก็จะอยู่ระดับที่ร้อยสามสิบสี่สิบเหรียญจนถึงสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในในกรอบอย่างปีนี้เนี่ย ตั้งแต่เปิดมกราจนถึงไปทำไฮเนี่ยมันอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ย่อลงมาประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วดีดกลับ
อืม ค่ะ
ปีนี้เนี่ยถ้ารอบนี้ก็ถือว่าเป็นรอบที่สอง
อ๋อยังมีอีกรอบสามรอบสี่เนาะ
ทีนี้ โดยปกติรอบที่สองจะลงไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
อืมค่ะแล้วค่ะ
ค่ะโดยโดยถ้าดูประวัติเก่าๆรอบที่ลงลึกจริงๆน่าจะเป็นรอบไตรมาสสามหรือไตรมาสสี่
โอ้
แล้วก็กรอบถ้าเราเอาข่าวที่กำลังจะเกิดขึ้นคือข่าวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาประกอบเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าตรงนั้นก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งกดดันต้องดูค่ะว่ามิถุนายนนี้มีการปรับขึ้นไหมถ้าหลังจากไม่มีการปรับขึ้นเชื่อว่าทองคำน่าจะมีกลับไป
ค่ะ
test high อีกครั้งหนึ่งแ
โอ้ได้
ค่
ต่ถ้า
ค่ะ
ะ
มีการปรับขึ้นทองคำอาจจะถูกกดดันลงมาค่ะ
ค่ะอ่ะติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะขอบคุณ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ